สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ 65 ครับเช้านี้ตามสัญญาเรามารีวิวการสร้างบ้านใหม่ของผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาห้ามบางคนว่าเอ๊ะบ้านเสร็จหรือยังยังไงนะครับผมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีการขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วเมื่อวันที่ แปด มกราคมต้นเดือนต้นปีที่ผ่านมานะครับผมบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในราคาบ้านอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับก็ผมก็กู้สหกรณ์มาท่านผู้ชมแล้วก็กำลังผ่อนอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม นี่หลานน้อยแล้วก็คุณแม่สาครกำลังเก็บผักนะครับท่านผู้ชม นี่แม่เก็บผักอะไรครับแม่ ผักกาดนะครับที่คุณแม่ทำนะครับผมก็อยู่โซนหน้าบ้านท่านผู้ชมนี่ โซนหน้าบ้านแล้วก็ด้านขวาก็เป็นโรงรถนะครับนี่ก็ประตูบ้าน <laughs> นี่ก็หลานน้อยนะเอ้ยนะครับสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> ซึ่งบรรยากาศรอบบ้านนะครับเราไปดูกันท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมก็เป็นช่วงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าของวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมดูรอบบ้านก่อนเนาะ หน้าตักข้างหน้าประมาณอ่าสิบเอ็ด เมตรนะครับผมสิบเอ็ด เมตรห้องผมสี่เมตร สามจุดห้า สามจุดห้า นะครับสิบเอ็ด เมตรนะครับด้านหน้าด้านข้างก็ประมาณอยู่ที่สิบเมตรนะครับผมห้องนอนสี่เมตรห้องน้ำ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ห้องนี้อีก สามจุดห้า หรือเปล่า อ่า สองจุดห้า หรือเปล่าครับ เป็นสี่เหมือนกันประมาณแปดเมตรนะครับ ยาวมาประมาณแปดเมตรนะครับ ด้านหลังก็หน้าตักก็สิบ สิบเอ็ดนะครับสี่ สามจุดห้า สามจุดห้า ก็เป็นสิบเอ็ดเนาะนี่เป็นส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ดูด้านหลังด้านหลัง <laughs> ด้านหลังนี่เป็นครัวของคุณแม่นะฮะครัวไทยคุณแม่นะครับผม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูโซนในบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าผมก็เริ่มอยู่เยอะแล้วท่านผู้ชมเริ่มอยู่เยอะละของจะรกหน่อยนะ <laughs> ของจะรกหน่อย อ่านี่ก็เป็นบันไดนะครับมีราวมีราวจับด้วยนะครับให้กับผู้สูงอายุเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มแก่ตัวละนะครับบันไดนะฮะนี่เข้ามาในบ้านนะครับ อืมว้าว <laughs> นี่น้อยมีผ้าม่านเรียบร้อยนะครับผมผ้าม่านก็ติดเองนะครับผมซื้อมาติดเองนะครับ
เรเซอร์ สวัสดี
ฮะ
เชื่อมต่อบลูทูธของท่าน
<laughs> เสียงดังมากเสียงดังมากเลยเสียงดังมาก เสียงใครนะเสียงใครนะเสียงใครนะ ไอ้นี่มันเป็นลำโพงของอ่าสมาร์ทเลเซอร์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนคุณแม่นะครับห้องน้ำซึ่งในห้องน้ำในตัวนะครับผม มีห้องน้ำในตัวของคุณแม่นะครับ อ่านี่ห้องน้ำในตัวนะ นี่มีฝักบัวอะไรเรียบร้อยแล้วครับอุปกรณ์ นี่นี่ก็เป็นโซนห้องนอนนะครับ ถ่ายมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย <laughs> ในห้องนอนคุณแม่เอ่ยคุณแม่ห้องนอนไหนแม่นอนนี้หรอโอ้นี่ห้องนอนคุณแม่นะครับ แม่ของน้องเอ้ยเนาะนี่มีมีเตียงสวยไหมเตียงสวยเนาะ เตียงสวยไหม เตียงสวยจังเลยนะนี่ มาดูห้องครัวกันก่อนนะครับนี่ห้องครัวโอ้โห รกเลยท่านผู้ชมรกมากเลยนี่เป็นตู้เย็นนะครับนี่ตู้เย็น สิบสี่คิว นะครับนี่เป็นโซนห้องครัวแล้วก็ประตูด้านหลังก็เปิดออกไปได้นะก็จะเป็นมุ้งลวด ทั้งหมดเลยนะครับที่บ้านเนาะ อ่ะเปิดก่อน อ่าเปิดมาด้านหลังก็เจอครัวไฟคุณแม่นั่นเองนะครับเฮ้นี่ช่วงเช้าก็รับแสงแดดเช้าๆนี่ครับผมนี่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวห้องต่างๆนะก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมห้องนอนมีสามห้องนอนนะครับห้องทำงานหนึ่งห้องนอนห้องครัวอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับบ้านใหม่ของของผมแล้วก็ของคุณแม่สาครนะครับผมโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมลากันไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกห้าขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขมากครับแล้วก็สู้ๆกันในวันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ นี่ ลาไปกับภาพบรรยากาศนะครับ อ้าวใครอยู่ตรงนั้นนะ <laughs>